ที่คุณคลิกไลค์ติดดาวกดซีกันค่ะมาประมาณโมงครึ่งบวกลบของทุกวันนะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่ดีเป็นวันที่ยอดเยี่ยมนะคะ เป็นวันที่สดใสนะคะ สดชื่นแจ่มใสแล้วก็มีพลังนะคะ แล้วก็ วันนี้นะคะก็จะมีเป็นวันที่มีพลังเนาะแล้วก็เวลาที่เราให้สิ่งที่ดีๆกลับมา มันก็จะเป็นเหมือนแบบเป็นเงาอะสะท้อนการเติบโตทางจิตวิญญาณของผู้คนเนาะบางทีเราตัดสินใจเลือกคนผิด เราตัดสินใจเชื่อคนผิด เราตัดสินใจอะไรผิดหลายๆอย่างเนาะแล้วเราก็มานั่งโทษตัวเองว่าทำไมเราดูคนผิดทำไมเราต้องมาอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ทำไมเราต้องอยู่ในบรรยากาศที่แย่แบบนี้ซึ่งตรงนี้อาจารย์เปิ้ลมองว่ามันไม่ใช่เรื่องที่เราจะต้องมานั่งต่อว่าตัวเอง มันไม่ใช่เรื่องที่เราต้องมานั่ง เขาเรียกว่าอะไรนะใช้ชีวิตในแบบของตัวเองนะคะ เอ้า จะไปดูหลานแต่งตัวประกวดเขาแต่งตัวประกวดกันแล้ว แป๊บหนึ่ง ไปไม่ทันแล้วใช่ไหม พอดีว่าวันนี้น้องก้องเขามีสัปดาห์วิทยาศาสตร์แล้วเขาแต่งตัวเราก็เลย รีบจะไปงานนะคะก็เลยรีบมาไลฟ์เสร็จแล้วอาจารย์ว่าจะไปดูน้องก้องเนี่ยเขาจัดงานนิดนึงนะคะ ตอนนี้ก็เวลา 8:00 นนะคะ58 นาทีเนาะก็เป็นเวลาดีๆเนาะที่เรามาเติมเต็มพลังงานให้แก่กันและกันเนาะแล้วก็เป็นวันที่มีความสุขเป็นวันที่สดชื่นเป็นวันที่แจ่มใสเป็นวันที่เริ่มต้นใหม่เนาะแล้วก็อย่าไปคิดโทษตัวเองจนมากเกินไปนะคะเพราะว่าสุดท้ายแล้วถึงเราจะทำอะไรที่ผิดพลาดก็จริงมันก็จะเป็นเหตุการณ์ไหลเหตุการณ์ผ่านแล้วก็เป็นเหตุการณ์ที่เราเนี่ยไม่สมควรที่จะต้องมานั่งโทษตัวเองเนาะแล้วก็ถ้าโทษก็ให้โทษแต่พอประมาณให้อภัยตัวเองแล้วก็ move on ไปต่อได้ทันทีนะคะ ตัวเองนะคะโอเคภาพชัดเสียงชัดอาจารย์ปูเขาส่งภาพมาไงว่าแบบ ไปทันไหมเขาอ่านไหมเนี่ย โอ้ย ดีจังเลยอ่ะนะคะมาถ่ายรูปทันแหละแต่ถ้าอยู่ที่บ้านก็อาจจะไม่ทันเพราะว่าเห็นว่าเดี๋ยวมอบรางวัลแล้วก็จะเดินเลยอ่ะ อ๋อ อยู่ที่บ้านก็จะไม่ทันอ่ะโอเคไม่เป็นไร นะคะสวยมาก นะคะก็เห็นเขาทำกันตอนคืนเนาะแต่งชุด วิทยาศาสตร์อะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นรักตัวเองทำเพื่อตัวเองนะแล้วก็มีความสุขกับตัวเองเยอะๆนะคะ แล้วก็ยังไม่มีอะไรเนาะที่มันแย่จริงๆสำหรับเราเวลาที่คนเราสบายดีนะคะเราก็จะรู้สึกคิดถึงเรื่องต่างๆที่เราอยากจะเป็นอยากจะเจอนะคะแล้วก็อยากจะมี นะ แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากเป็นอยากมีอยากจะเจอแต่ว่าพอเราเนี่ยนะคะไม่ได้ดังใจหวังเนี่ยเราก็จะจินตนาการเชิงลบเราก็จะพูดลบแล้วเราก็จะไม่รู้สึกว่าตัวเองโอเคเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะเป็นวันที่มีค่าเป็นวันที่มีพลังขอให้ทุกๆวันของเราเป็นวันที่เติบโตเป็นวันที่เบิกบานเป็นวันที่ใช่เป็นวันที่แสนดีนะคะสวัสดีคุณโชคดีตลอดเวลาค่ะสวัสดีค่ะวันนี้อาจารย์เปิ้ลมาเติมเต็มพลังสั้นๆให้กับพวกเราทุกคนนะคะ แล้วก็ มีความสุขนะคะสามารถที่จะมาอะไรก็ได้นะคะในชีวิตเนี่ยนะคะขอให้เราเนี่ยเป็นคนที่ตั้งอกตั้งใจเนาะที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองจริงเนาะอย่างหัวข้อวันนี้อาจารย์เปิ้ลขออนุญาตเล่าสั้นๆเนาะเพราะอาจารย์เปิ้ลจะไปโรงเรียนน้องก้องเนาะในวันที่กำลังแย่มาฟังอาจารย์เปิ้ลก็จะได้พลังไปต่อได้ มันมีทั้งวันที่แย่แล้วก็วันที่ดีแหละแล้วก็วันที่แย่มันเกิดขึ้นตลอดอ่ะคุณเป็นคนโชคดีตลอดเวลาชื่อเล่นชื่ออะไรคะอาจารย์เปิ้ลต้องอ่านชื่อโปรไฟล์ตลอดเลยสวัสดีค่ะพี่ลาเบียนะคะ วันนี้นะคะเมนูวัดของเรานะคะก็เป็นแกงต้มยำเห็ดข้าวสวยอนุโมทนาบุญด้วยกันนะคะสาธุสาธุสาธุเมื่อวานนี้อาจารย์เปิ้ลก็แบบได้คุยกับรุ่นน้องท่านหนึ่งที่เขามีความผิดหวังจากคนน่ะอย่างรุนแรงแล้วมันทำให้เขาว่าทุกข์ใจมากพอเขาทุกข์ใจมากเหมือนคนคนนั้นน่ะเป็นคนไม่ดีซะแล้วแล้วก็เป็นข่าวดังด้วยอาจารย์เปิ้ลเลยบอกว่ามันทำไมเราต้องเอาตัวเราไปแบกรับนะคะเอาตัวเราไปแบกรับล่ะอ๋อคุณส้มอยู่ชลบุรีขอบคุณนะคะที่ให้เกียรติมาฟังอาจารย์เปิ้ลนะคะสวัสดีพี่ลาเบียค่ะก็มาร่วมกิจกรรมมาฟังกันมาแชร์มาแบ่งปันกับอาจารย์เปิ้ลประจำนะคะก็อย่าไปคิดว่าอาจารย์เปิ้ลเป็นคนอื่นคนไกลนะคุณส้มนะคิดซะว่าเราเนี่ยเป็นญาติพี่น้องที่พลัดพรากกันมาแต่ชาติปางก่อนแล้วชาตินี้เพียงแต่ว่าเราไม่ได้เกิดมาในครัวเดียวกันเฉยๆมันหายากนะคนเราที่จะแปลกหน้าเจอกันทางโซเชียลเนี่ยแต่จะรักกันสุดหัวใจให้กันได้แบบไม่ได้หวังอะไรจริงๆมันค่อนข้างหายากแล้วเรามาเจอคนแบบเดียวกันก็แปลว่าเรามีความคล้ายกันใช่ไหมอย่างตัวอาจารย์เปิ้ลเนี่ยก็เป็นคนที่ต้องเรียกเขาเรียกว่าอะไรนะแบบเสียสละเนี่ยบางที ถ้าเกิดเราเนี่ยนะคะไม่เสียสละเนาะมัวแต่นั่งห่อตัวห่อตนกลัวคนชมว่าอ้วนว่าผอมว่าหล่อเนี่ยเราก็จะเป็นคนที่ไม่ยอมออกมาทำอะไรที่ดีๆแต่พอดีเราเสียสละตนอะดีบ้างแย่บ้างก็ช่างมันแต่ขอให้คนที่ฟังเนี่ยได้ประโยชน์ได้สาระนะคะงั้นข้อที่1ค่ะวิธีการคิดเชิงบวกเป็นสิ่งที่สำคัญมากค่ะคุณส้มกับพี่ลาเบียนะค่ะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเนี่ยมีการคิดเชิงบวกเราจะจินตนาการเชิงบวกทั้งหมดเลยนะคะแล้วไม่ว่าเจอเหตุการณ์ที่แย่แค่ไหนนะพี่เฉลิมพรนะเราจะคิดแบบนี้อ่ะถ้ามือว่างเขียนนะคะถ้ามือว่างเขียนเลยนะเหตุการณ์ทุกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตเราไม่ว่าเราจะชอบไม่ชอบชั่วร้ายหรือดีงามนะเหตุการณ์นั้นจะส่งเราไปอยู่ในจุดที่ดีกว่าเสมอ พอพูดอย่างนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยมันไม่มีเรื่องราวที่แย่นะสองค่ะคิดแบบไหนดึงดูดสิ่งนั้นถ้าเราชอบสะสมประสบการณ์ลบเราจะจินตนาการที่จะให้ตัวเราเป็นคนโชคดีไม่ได้เช่นพอบอกว่าถ้ามีคนให้เงินเรา10 ล้านทำยังไงอุ้ยต้องสืบดูก่อนนะเห็นไหมที่เขาเป็นข่าวกันแปลว่าคุณเนี่ยสะสมพลังงานลบ แต่ถ้าคุณสะสมพลังงานบวกคนที่เขาให้กันเฉยๆโดยที่ไม่มีเรื่องมีราวก็เยอะแยะบางทีอาจารย์มันถามรุ่นน้องคนนั้นว่าเคยได้ยินไหมว่ามีคนที่แบบก็ไม่รู้จักกันหรอกเป็นเหมือนกับเป็นถูกชะตากันนับถือกันเป็นแม่เป็นลูกอ่ะแล้ววันหนึ่งเนี่ย แม่โทรศัพท์มาบอกว่าให้มาดูที่ที่เชียงใหม่หน่อย มาทำเรื่องยกให้น่าจะ100 กว่าไร่ได้อะ เราเชื่อไหมว่ามันมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นจริงไม่ว่าคุณจะเชื่อหรือไม่เชื่อเหตุการณ์นี้มันก็เกิดขึ้นในโลกใบนี้แต่คนที่เซาะแซะหาข่าวร้ายก็จะมีแต่เรื่องแย่ๆค่ะแต่คนที่เซาะแซะหาข่าวดีอย่างพวกเราก็จะเป็นเรื่องที่ง่ายที่จะเชื่อว่ามันเป็นจริงได้แล้วทำไมล่ะนะเราถึงจะไม่จินตนาการว่าเราก็ควรได้มาทำไมต้องสร้างเงื่อนไขกับเงินทำไมต้องบล็อกการเงินเราอย่าไปบล็อกการเงินตัวเองค่ะว่าเงินของเราเนี่ยเข้าได้ทุกทิศทางนะคะต่อมาข้อที่2เนี่ยคิดแบบไหนดึงดูดสิ่งนั้นเนี่ยคือจำเป็นมากประสบการณ์ค่ะสำคัญนะประสบการณ์สำคัญนะคุณส้มบอกว่าจริงค่ะได้เงินจากคนที่ไม่เคยเจอกันเลยล้านกว่าบาทในวันที่ส้มล้มและติดลบอุ้ยนะยินดีกับคุณส้มนะคะบางทีเจอพ่อแม่บุญธรรมเจอญาติกันมาแต่ชาติปางก่อนเขาสนิทใจที่จะให้มันให้กันได้เงินน่ะ 2-3 ล้าน100 ล้านที่ดิน100 ไร่บ้านเป็นหลังรถเป็นคันประสบการณ์อย่างนี้มันเกิดขึ้นกับเราตลอดอ่ะแต่เราอย่าไปบล็อกการเงินค่ะนะคะเราอนุญาตให้เงินหลั่งไหลเข้ามาหาเราทุกทิศทางเพราะฉะนั้นคิดอย่างไหนได้แบบนั้นนะคะวันนี้ก็จะเป็นคอนเทนต์สั้นๆนะสัก5 นาที 10 นาทีนะที่จะทำให้เราไม่คิดถึงกันนะคะเพราะว่าเดี๋ยวอาจารย์เปิ้ลจะเข้าโรงเรียนสักแก้วนะไปเชียร์น้องก้องนิดนึงนะไม่รู้ทันไหมแต่ครูประจำชั้นบอกว่าถ้าอาจารย์เปิ้ลออกตอนนี้จะทันนะคะเขากำลังเปิดรายงานกันอยู่นะอ๋อใช่ค่ะเขาให้ฟรีๆจริงๆไม่เคยเจอหน้าเลยบางคนก็มีอย่างนี้เหมือนกันจินตนาการว่าถ้าเราเขาให้อะไรเราต้องแบบเสียเนื้อเสียตัวเอ้าทำไมไปคิดอย่างนั้นล่ะนี่เห็นไหมเราจะเป็นไปตามประสบการณ์นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามีความเป็นอิสระต่อกันเราไม่ต้องไปเหมือนใครค่ะเราเป็นคนโชคดีในสไตล์ตัวเองคิดสิ่งไหนได้สิ่งนั้นนะคะปาฏิหาริย์เกิดขึ้นได้กับเราทุกวันถ้าเรามีการคิดเชิงบวกถ้าเรามีการจินตนาการว่าได้สิ่งไหนได้สิ่งนั้นเลยแบบนี้เป็นต้นนะต่อมาสุดท้ายข้อที่3นะคะไปอย่างรวดเร็ว ความสุขค่ะความสุขทำให้เกิดแรงบันดาลใจความสุขทำให้เกิดความสำเร็จความสุขคือการเติมเต็มชีวิตคนไหนที่ทุกข์ระทมใจบ่อยก็เป็นคนที่ขาดทุนนะการที่ขาดทุนก็ทำให้เราเนี่ยนะคะไม่ค่อยได้อะไรจริงๆนะคะแล้วก็รู้สึกอยู่ตลอดเวลาเลยว่าชีวิตเป็นทุกข์ทั้งๆที่จริงๆแล้วเราไม่รู้เลยเรามีเงื่อนไขอยู่ข้อหนึ่งนะที่อาจารย์เปิ้ลจะบอกให้นั่นคือความตาย เราไม่รู้ความตายแม้วันพรุ่งนี้นะเราไม่รู้เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมติว่าวันนี้เป็นวันสุดท้ายของเราความที่เราไม่รู้ว่าวันนี้เป็นวันสุดท้ายใช่ไหมตั้งแต่เช้าจนบ่ายมาคุณอาจกำลังจะเครียดเรื่องเงินทั้งทองโดยที่คุณไม่รู้ว่ามัจจุราชเนี่ยจะมาเอาชีวิตเราไปภายใน 1-2 ชั่วโมงนี้แล้วนะคะแล้วเราก็ตายไปพร้อมกับความขาดทุนแต่ถ้าเราเป็นคนที่เลี้ยงความสุขอยู่ตลอดเชื่อมั่นในความดีเชื่อมั่นในความสำเร็จอยู่ตลอดเวลาสิ่งที่จะเกิดขึ้นตามมาก็คือวันนี้เป็นวันที่มีความสุขและเมื่อถึงเวลาที่จะตายเราก็ยังคงเป็นคนที่มีความสุขอยู่ถามว่าตลอดชีวิตที่ผ่านมาเราขาดทุนหรือได้กำไรต้องบอกว่าเราได้กำไรค่ะบางทีนะการที่เราเป็นคนที่สนุกสนานเฮฮาหรือว่าดูเหมือนไม่จริงจังกับอะไรคนอาจจะมองว่าเราไม่จริงจังแต่จริงๆเราจริงจังนะคะเราจริงจังที่จะทำให้เราเนี่ยมีความสุขค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราจริงจังกับการที่เราจะมีความสุขนะคะก็เลยทำให้เราเนี่ยเป็นคนที่มีชีวิตที่คุ้มค่ามีชีวิตที่ได้กำไร ความสำเร็จสูงสุดในชีวิตคือการได้เลือกใช้ชีวิตในแบบที่เราต้องการค่ะความสำเร็จสูงสุดในชีวิตคือการได้เลือกใช้ชีวิตในแบบที่เราต้องการนะสวัสดีพี่จินตนาค่ะสวัสดีค่ะวันนี้เป็นไลฟ์สั้นๆนะทักทายให้เห็นหน้ากัน อาจารย์เมื่อต้องไปร่วมกิจกรรมเช้ากับหลานที่โรงเรียนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เอาข้อมูลไปประมาณนี้ก่อนวิธีการที่ทำให้เรานั้นปลดล็อกเรื่องของการเงิน1ค่ะการคิดเชิงบวกนะคะ2ค่ะคิดสิ่งไหนได้สิ่งนั้น3ค่ะมีความสุขทุกวันแล้วก็ฝากนิดนึงเรื่องของมุมมองเรื่องของการได้รับของฟรีเนาะชีวิตของเราง่ายดายรวดเร็วแล้วก็ฟรีชีวิตของเราง่ายดายรวดเร็วแล้วก็ฟรีค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยชีวิตที่ง่ายดายรวดเร็วฟรีมันไม่ได้มาเพราะคุณนั่งต้านว่าฉันต้องคิดลบแต่มันได้มาเพราะเราต้องคิดบวกค่ะแล้วการคิดบวกไม่ทำให้ชีวิต แย่นะคะกำลังจะพูดคำหยาบนะชิบหายไปป่วงอะไรเงี้ยนะมันไม่ทำให้ชีวิตแย่ค่ะคนเรานะคะชีวิตเราไม่ได้ขับเคลื่อนด้วยพลังลบนะ บางคนคิดลบมากเลยอะ คนเราทุกคนขับเคลื่อนด้วยพลังงานบวกค่ะและพลังงานบวกหรือพลังคุณงามความดีพลังกุศลเนี่ยมีอานุภาพมหาศาลค่ะที่จะทำให้เราเกิดการเปลี่ยนแปลงชีวิตอย่างง่ายดายนะโชคดีแล้วค่ะที่วันนี้เรามาเจอกันนะยอดเยี่ยมมากค่ะคุณส้มชีวิตของเราง่ายดายรวดเร็วแล้วก็ฟรีอีกคำนึงนะคะฝากไว้อาจารย์เปิ้ลกำลังใช้ keyword นี้อยู่ขอบคุณนะได้รับเรียบร้อยแล้วขอบคุณนะได้รับเรียบร้อยแล้วขอบคุณนะได้รับเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับวันที่ 19 ตุลาคม 2568 นี้ขอเชิญชวนทุกคนตรงนี้นะคะมาร่วมลงขันทำกฐินมาเจออาจารย์เปิ้ลที่วัดบึงแสนสุขนครราชสีมาเพราะว่าครอบครัวสายสวรรค์ของเรานั้นจะทำลงทานหอยทอดใครจะลงขันเชิญได้เลยนะคะ 800-247-6051 ธนาคารไทยพาณิชย์ค่ะ 800-247-6051 ธนาคารไทยพาณิชย์ค่ะแล้วก็ใครที่เจออาจารย์เปิ้ลทุกวันอยากจะเลี้ยงกาแฟอาจารย์เปิ้ลนะคะไม่ว่าจะเป็น Amazon Starbucks นะคะสามารถนะคะให้ความรักมอบความสุขนะคะอาจารย์เปิ้ลยินดีรับน้ำใจนะคะ 058-705-6078 ค่ะ 058-705-6078 ค่ะและอีกกลุ่มนึงนะคะกลุ่มปั้นจบนะคะเป็นกลุ่มเขาเรียกว่าทุนการศึกษาทุนวิจัยนะคะก็เป็นเบอร์บัญชีที่อาจารย์เปิ้ลเปิดขึ้นนะคะก็สามารถไปติดตามที่หน้าเพจได้เราก็มาแชร์มาแบ่งปันอยากไปร่วมค่ะก็วางแผนไว้นะมาช่วยอาจารย์เปิ้ลนะทำลงทานเรามาทอดหอยทอดกันนะคะเรามาทอดหอยทอดเรามาทำบุญสวัสดีพี่ภากรค่ะโอ้ยมาตอนอาจารย์เปิ้ลจะไปวันนี้อาจารย์เปิ้ลจะไปดูน้องก้องที่โรงเรียนน้องก้องประกวดชุดรีไซเคิลเดี๋ยวอาจารย์เปิ้ลเอาบรรยากาศเด็กๆมาฝากได้ไหมอาจารย์เปิ้ลไปกี่นาทีนะพอดีเวลาเลยมาทักทายให้หายคิดถึงกันใครชอบเขียนว่าติดตามตอนต่อไปแล้วไป follow อาจารย์เปิ้ลทาง YouTube นะคะไปติดตามอาจารย์เปิ้ลทาง TikTok นะแล้วก็วันนี้ขอให้เป็นวันที่โชคดีมีความสุขสนุกสนานแล้วเรามา enjoy ร่วมกันกับงานกฐินวัดบึงแสนสุขโคราชด้วยกันนะคะแล้วก็ขอบพระคุณทั้งบัญชีกาแฟนะพี่เฉลิมพรนะขอบคุณทั้งบัญชีที่ลงขันทำบุญแล้วก็ขอบคุณที่สนับสนุนนิสิตนะคะกลุ่มปั้นจบที่ทำงานวิจัยระดับประเทศนะคะที่บัญชี 634-16199 แบงก์กรุงศรีทุกปัจจัยที่โอนไปคือกำลังใจคือพลังเงินที่หมุนเวียนเข้ามาหาชีวิตเราทุกคนพูดกับตัวเองค่ะเงินเข้าเรียบร้อยแล้วได้รับเรียบร้อยแล้ววันนี้ดีที่สุดวันนี้ดีสำหรับฉันนะคะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่นะคะในไลฟ์หน้าเขียนไว้ค่ะติดตามตอนต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ ขออนุญาตนะคะมาไวไปไวค่ะไปดูหลานทำกิจกรรมนิดนึงค่ะ Love you love you.